ท่านเจ้าขาเปิดดวงชะตามาให้หนูจำเนื้อหาได้สักที ถ้าเข้าใจครบเนื้อหาหนูสิรำแก้บนถวาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะมาสอนเรื่องของความแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ พี่เชื่อว่าทุกคนหลายคนอะยังแยกไม่ออกว่าเซลล์พืชมันมีอะไรบ้างและเซลล์สัตว์มันมีอะไรบ้างเนาะมันจะมีความแตกต่างของลักษณะของมันอยู่และส่วนประกอบของมันโอเค เรามาเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราเริ่มกันเลยค่ะตัวแรกก็จะเป็น เซลล์อะไรคะทุกคนนี่เห็นไหมเซลล์สัตว์นั่นเองโอเค เรามาดูส่วนประกอบของเซลล์สัตว์กันค่ะว่าเซลล์สัตว์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เซลล์สัตว์ส่วนประกอบของมันนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยต้องมีนิวเคลียสแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่าแบบ ถ้าไม่มีนิวเคลียสก็ตายค่ะ <laughs> เนาะโอเคนิวเคลียส1 2อะไรคะไลโบโซม3ชื่อคล้ายๆกันเลยค่ะไลโซโซม4 Golgi body 5 SER นะคะตัวย่อของมันคือ SER นะ อันที่จริงมันคือ Endoplasmic Reticulum แบบเรียบหรือว่า SER ต่อมาโครงสร้างเซลล์โครงเซลล์อะไรอย่างนี้เนาะตัวต่อไปก็จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์จะปกคลุมเซลล์สัตว์อยู่ตัวต่อไปก็จะเป็นไมโทคอนเดรีย ตัวต่อไปก็จะคล้ายกับตัวนี้ ก็คือ RER Endoplasmic Reticulum แบบขรุขระทีนี้พี่จะเพิ่มให้อีกหนึ่งตัวที่จริงมันจะมีอีกหนึ่งตัวนะแต่ว่าในนี้มันไม่มีสิ่งที่พี่จะเพิ่มให้ก็คือ เซนทิโอเหรอไม่ใช่เซนโทโซมอีบ้าเซนทิโออะไรเซนโทโซมใช่ไหมพี่เรียกชื่อถูกปะน่าจะถูกนะ เซนโทโซมนะคะก็จริงๆเซนโทโซมมันน่าจะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะถ้าพี่จำไม่ผิดนี่มันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนหนึ่งนี่อย่างนี้ หน้าที่ของมันคืออะไรหน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวช่วยในการแบ่งเซลล์เนาะใช่ โอเครู้คร่าวๆแค่นี้ต่อไปเราไปดูตัวต่อไปเซลล์พืช เซลล์พืชมีอะไรบ้างความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเลยทุกคนดูจากอันที่แล้วนะ แป๊บนึงนะคะ ดูจากอันที่แล้วนะทุกคน อันที่แล้วเนี่ยรูปร่างมันจะเป็นทรงกลมเนาะแบบว่าคล้ายๆคล้ายๆอะไรอะสำหรับพี่พี่มองว่ามันคล้ายๆประมาณแบบว่าอะไรที่มันขรุขระขรุขระประมาณแบบ ไข่เหรอ feel นี้ส่วนอันนี้พี่คิดว่ามันคล้ายๆกับแบบสระน้ำอะทุกคนที่มันเป็นสี่เหลี่ยม พี่จะจำแบบนี้ว่าแบบมันมีความแตกต่างกันตรงนี้โอเค เรามาดูส่วนประกอบของเซลล์พืชกันบ้างส่วนประกอบของเซลล์พืชหนึ่งเลยต้องมีเหมือนกันเซลล์พืชเซลล์สัตว์ก็คือนิวเคลียสค่ะ2ก็คือ Golgi body 3 vacuole vacuole อันเมื่อกี้มีไหมเหมือนเซลล์สัตว์จะไม่มี vacuole เหมือนมันจะเป็นถุงบรรจุสารขนาดใหญ่หรือเปล่าน่าจะใช่ ตัวต่อไปก็จะเป็นอะไรคะ คลอโรพลาสต์ เซลล์พืชต้องมีเนาะใช้ในการสังเคราะห์แสง ต่อไปก็เป็นไมโทคอนเดรีย แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็สิ่งที่เซลล์สัตว์ไม่มีก็คือผนังเซลล์ ผนังเซลล์นี่มันจะเป็นตรงนี้ ส่วนนี้คือเยื่อหุ้มเซลล์จะอยู่ตรงนี้ ผนังเซลล์จะปกคลุมเยื่อหุ้ม ต่อมาก็คือSER มีเหมือนกัน RER มีเหมือนกันเนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นเซลล์พืชทั้งหมด ต่อมาเรามาดูตารางความแตกต่างกัน ตารางความแตกต่าง เธอมี ฉันไม่มี เลิศไหมล่ะ เรามาดูกันค่ะว่า2เซลล์เนี้ย ใครมีอะไรแล้วใครไม่มีอะไร ซึ่งพี่ได้ทำมาให้ มันเป็นตารางสั้นๆ พี่คิดว่าทุกคนน่าจะแยกออกเลย เรามาดูกันว่าเซลล์สัตว์เนี่ยมีอะไรที่เซลล์พืชไม่มี สิ่งที่เซลล์สัตว์มี แต่ว่านางเซลล์พืชเนี่ยไม่มี ก็คืออะไร เซนโทโซม yes ต่อไปเราไปดูกันว่าเซลล์พืชมีอะไร แต่ว่าอีนางเซลล์สัตว์ไม่มี สิ่งที่เซลล์พืชมี เอ้า เซลล์พืชฉันมีเยอะกว่าค่ะ ฉันมีทั้งผนังเซลล์ คลอโรพลาสต์ แวคิโอ ฉันมีเยอะกว่าเธอ มันก็จะเป็น feel นี้เนาะ มันก็จะมีความแตกต่างกันแบบว่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ เป็น trick การจำ